ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Snowbellz นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟประเทศ Piggy Training นะครับเป็นเซิร์ฟซ้อมอาวุธนะครับผมเราสามารถมาซ้อมอาวุธหรืออะไรต่างๆได้ที่นี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับผมอ่ะอย่าเพิ่งนะก็คือเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแข่ง สามหมื่น โอ ซี ด้วยนะทุกคนรอฟังนะแต่คือตอนเนี้ยเออแบบเวลาแม่งดึกมากเลยนะแต่คนยัง on แปดสิบบวกอ่ะเชี่ยแม่งถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะผมอันนี้ผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับก็ อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าตอนนี้แม่งคน on เยอะมากนะครับขนาดดึกแล้วนะทุกคนเออเดี๋ยวผมพาไปดูจุดวาร์ปดีกว่าเออจุดวาร์ปอยู่ฝั่งนู้นทุกคนเห็นปะจะเป็น เอ็น พี ซี สองคนเห็นปะซ้ายหนึ่งตัวแล้วก็ขวาหนึ่งตัวฝั่งซ้ายนี่จะเป็นเอ่อที่ซื้ออาวุธนะครับแต่คือผมมาซื้อไปละคือผมซื้อไปแล้วนะก็คือผมไม่ต้องซื้อละมันสามารถกด เอฟ สี่ ซื้อได้นะครับผม เอฟ สิบ แล้วก็วาร์ปอันนี้ถ้าใครอยากสะดวกสบายก็อย่างที่ผมบอก เอฟ สี่ อันนี้จะมีให้ซื้ออาวุธเราสามารถเลือกดูได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นวาร์ปนะครับเรากด เอฟ สิบ มันก็วาร์ปเหมือนกันนะทุกคน แต่อันนี้เข้ามาปุ๊บมันก็จะสร้างตัวตัวนี้แหละ เออใช่ทุกคน นี่ก็เป็นที่วาร์ปนะครับ แล้วก็จะมีต่างๆอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ ไปลอง boost ดีกว่า ก็เดี๋ยวผม มา boost ให้ดูดีกว่าว่า boost ลมที่นี่เป็นยังไง มันปกติเหมือนที่อื่นหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวโชว์อีโมสองไปหน่อยแล้วกัน ก็ไม่ค่อยอยากจะขิงสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวโชว์เลย เดี๋ยวโชว์เลยดีกว่า <coughs> เฮป <laughs> เอ่อหนึ่งสองสามเฮเรียบร้อยครับหนึ่งศพขอโทษครับ <laughs> เฮป เฮป ชิบ ก็โชว์บูทบูทสองแบบอีโบสองไปหนึ่งทีแล้วกันนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ สวยๆเฟี้ยวๆเดี๋ยวพาไปดูจุดเกิด จุดเกิดโคตรสวยอะอยู่ดีเห็นปะ หือมีที่ craft item ด้วย เป็นแฟชั่นนะครับแฟชั่นสวยมากเลยนะ จากที่ผมดูแล้วก็ ผมว่าเป็น commu ได้นะครับผมเพราะว่า มีพงมีผับเห็นปะ เดี๋ยวพาไปดูผับนะครับ เฮปฮบเฮปฮบ ดูดิ โคตรดีอะผับโคตรสวยอะทุกคน นี่ก็ผับเหมือนอีสนะครับอีเลียวอีเลียว แล้วก็ที่ปาร์ตี้หืม หุยสวยจริงอันนี้สวยจริงว่ะเชี่ยอันนี้สวยจัด หือสวยจริงสวยจริงสวยจริง น่าเล่นว่ะ แล้วก็สตูดิโอนะครับ เยดโดสวยๆทั้งนั้นนะ ก็ส่วนสาธารณะนะครับ ก็เป็น จุดเกิดนั่นแหละครับผม เพราะเธอ อ๋อ มีให้วาร์ปไปตรงนี้ด้วย แต่สามารถกด เอฟ สิบ ไปได้ด้วยนะ ร้านค้าก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ เอฟ สี่ ก็คือ shop นะครับ เอฟ สิบ ก็คือวาร์ปนะครับผม K ก็คือตาย เนี่ยเดี๋ยว แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ อาจจะมีกิจกรรมนะครับ ไม่อาจสิอาจจะมีกิจกรรมนะครับ ชิงเงิน โอ ซี นะครับ สามหมื่น บาทนะครับ เป็นแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ ระบบแข่งเป็นประมาณนี้เลย เห็นปะ และก็เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ หลังจากที่ผมพูดไปหมดแล้ว เร็วๆนี้จะมีแข่งกิจกรรมเงินรางวัล โอ ซี สามหมื่น บาทนะครับผม คือถือว่าเป็นแบบที่เยอะมากเลยนะ เพราะว่า สามหมื่น บาทนี่มันเยอะมากเลยนะ ปกติปกตินี่กิจกรรมอื่นๆนี่ประเทศอื่นๆนี่จะจัดแค่ว่า หมื่น สองหมื่น แค่นี้เอง เต็มที่อ่ะผมให้เลยไม่เกิน หมื่นห้าพัน แต่ที่นี่ สามหมื่น เต็ม เชี่ยแม่งเยอะจัดอะ ก็อย่างที่ผมบอก อย่าลืมมาลองนะครับผม สนุกแน่จริง เงินรางวัล สามหมื่น บาท ใครจะได้ไปมาดูกัน เจอกันครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ